Welcome to From the Other Side Podcast. สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ From the Other Side Podcast ครับผมนวินอีกเช่นเคยนะครับ ทุกคนเคยสงสัยกันไหมครับว่าทำไมโฆษณาชวนเชื่อครับ หรือว่าสิ่งที่เขาเรียกกันว่า Propaganda เนี่ยถึงได้ผลในหลาย ๆ ประเทศในโลกนี้ครับ วันนี้ผมก็เลยมีเรื่องน่าสนใจเรื่องหนึ่งนะครับ มาจากหนังสือ The Art of Thinking Clearly ของคุณ Rolf Dobelli เช่นเคยนะครับ ซึ่งผมอยากจะมาชวนทุกคนคุยนะครับ เรื่องปรากฏการณ์ Sleeper Effect ครับ ซึ่งเรียกได้ว่าเป็นเบื้องหลังการทำงานของโฆษณาชวนเชื่อ ที่ทำงานกันอยู่ทั่วโลกเลยครับ เป็นคอนเซปต์หลักๆของโฆษณาชวนเชื่อเนาะ นี่ผมเลยอยากจะมาชวนทุกคนคุยเรื่องนี้กันครับ แล้วเดี๋ยวเรามาฟังกันเลยครับ Sleeper Effect คืออะไรนะครับ ต้องขออธิบายอย่างนี้ก่อนว่า Sleeper Effect เนี่ยเป็นคำนิยามที่ใช้อธิบายกระบวนการเฉพาะนะครับของการเชื้อชวนโน้มน้าวใจคนนะครับในด้านจิตวิทยา ซึ่งในทางทฤษฎีแล้วนะครับ Sleeper Effect เนี่ย หรือถ้าภาษาไทยก็คือรู้สึกว่าเขาจะแปลว่าเป็น เอฟเฟกอะไรอะการนอนหลับหรือการเชื่องช้าอะไรสักอย่างนึงเนี่ย ผมขอเรียกเป็นภาษาอังกฤษแล้วกันนะครับ ซึ่งเขาบอกว่าเอฟเฟกนี้เนี่ย Sleeper Effect เนี่ยจะเกิดขึ้นเมื่อบางคนไม่สนใจข้อความโน้มน้าวในตอนแรก เพราะดูเหมือนว่าไม่น่าเชื่อถือ และค่อยๆเริ่มเชื่อข้อความมากขึ้นและขึ้นไปเรื่อยๆเนี่ยในภายหลังนะครับ ซึ่งถ้าเราสังเกตเนี่ยมันเป็นสิ่งที่ตรงข้ามกับวิธีการโน้มน้าวใจตามปกติเลยใช่ไหมครับ เพราะว่าโดยปกติแล้วเนี่ยคนเรามักถูกโน้มน้าวใจน้อยลงเมื่อเวลาผ่านไป เพราะเราก็จะเริ่มลืมสิ่งต่างๆ ลืมความรู้สึกแล้วก็ลืมความอิน กับเรื่องราวนั้นไป ผู้เชี่ยวชาญครับส่วนใหญ่เลยคิดว่าผลของ Sleeper Effect เนี่ยเกิดขึ้นเพราะว่า ผู้คนอาจสูญเสียความรู้สึกเชื่อมโยงระหว่างข้อความที่พวกเขาได้รับกับสถานการณ์ของข้อความ ซึ่งทำให้พวกเขาไม่เชื่อในทีแรกที่ได้ฟังข้อความนั้นๆ แต่ว่าข้อความนั้นเนี่ยมันค่อนข้างที่จะ impactful แล้วก็มีแง่คิดที่มันค่อนข้างโดนนะครับนั้นต่อให้คน เขาจะไม่เชื่อข้อความนี้ในตอนแรกเนี่ย แต่เขาก็จะค่อยๆมาเชื่อในภายหลัง ผมก็เลยอยากจะ ยกตัวอย่างหนึ่งนะครับในหนังสือของคุณ Rolf Dobelli ซึ่งเป็นตัวอย่างที่เขียนไว้เกี่ยวกับ โฆษณาชวนเชื่อในช่วงสงครามโลกครั้งที่2ครับ เขาบอกไว้งี้ครับ คุณรอฟบอกไว้ในหนังสือว่า ในช่วงสงครามโลกครั้งที่2นะครับทุกประเทศต่างสร้างภาพยนตร์โฆษณาชวนเชื่อเพื่อให้ประชาชนกระตือรือร้นมากขึ้นที่จะไปต่อสู้เพื่อประเทศชาติและยอมพลีชีพหากจำเป็น โดยเฉพาะทหารอเมริกาครับ ทุ่มเงินก้อนโตให้กับการสร้างภาพยนตร์โฆษณาชวนเชื่อจนกระทรวงการสงครามสหรัฐในขณะนั้นเนี่ยตัดสินใจตรวจสอบว่างบประมาณที่ใช้ไปเนี่ยคุ้มค่าหรือไม่โดยทำการศึกษาวิจัยหลายครั้งเพื่อหาคำตอบว่าทัศนคติของบรรดาทหารเปลี่ยนแปลงไปอย่างไรบ้างหลังจากชมภาพยนตร์โฆษณาชวนเชื่อเนี่ยที่ปลุกใจให้ทหารเนี่ยอยากไปรบมากขึ้น ผลปรากฏนะครับก็คือ ค่อนข้างที่จะน่าผิดหวังเลยทีเดียวเพราะว่าภาพยนตร์เหล่านั้นเนี่ย ไม่ได้ช่วยให้ทหารกระตือรือร้นที่จะทำสงครามมากขึ้นเลยแม้แต่น้อย ที่เป็นเช่นนั้นนะครับไม่ได้แปลว่า มันไม่ได้หมายความว่าภาพยนตร์นั้นไม่ดีพอนะครับแต่มันคือสิ่งนี้แหละ Sleeper Effect คุณรอฟก็บอกไว้ต่อนะครับว่าหลังจากนั้น9สัปดาห์นะครับก็เกิดสิ่งที่ไม่ น่าเชื่อว่าจะเกิดขึ้นมานะครับก็คือนักจิตวิทยาประเมินทัศนคติที่ทหารมีต่อสงครามอีกครั้งหนึ่ง ตอนประเมินตอนแรกหลังดูหนังจบเนี่ยดูโฆษณาชวนเชื่อจบ ทหารไม่ได้รู้สึกถูก influence ใช่ไหมครับแต่หลังจากนั้น9สัปดาห์เนี่ยทัศนคติของทหารที่มีต่อสงครามเนี่ย คือได้ผลมากขึ้น เขาบอกไว้ว่า หลังจาก9สัปดาห์ที่ทหารได้ไปชมโฆษณาเนี่ย ทหารเมื่อได้รับชมโฆษณาเมื่อ9สัปดาห์ก่อนเนี่ยเห็นด้วยกับการทำสงครามมากกว่าทหารที่ไม่ได้ชมโฆษณาครับ เพราะฉะนั้นเราก็เลยเห็นได้ชัดเลยว่าสุดท้ายแล้วเนี่ยโฆษณาชวนเชื่อก็ได้ผลแต่มันอาจจะต้องอาศัยเวลาหน่อยซึ่งก็เนี่ยแหละครับ คือ sleeper effect ตามชื่อเลยเพราะว่ามันเป็นเอฟเฟกต์ที่หลับไหลอยู่เพราะฉะนั้นเราอาจจะต้องอาศัยเวลาสักเล็กน้อย take time ครับในการที่จะทำให้impact บางอย่างมันเกิดขึ้น ในใจคน เขาบอกว่านักจิตวิทยางุนงงกับผลลัพธ์ที่เกิดขึ้นครับเพราะพวกเขารู้ดีว่าพลังในการจูงใจของสิ่งต่างๆจะลดน้อยลงตามกาลเวลาเหมือนค่าครึ่งชีวิตของธาตุกัมมันตรังสี คุณเองก็น่าจะเคยพบเจอเหตุการณ์ทำนองนี้เช่นหลังอ่านบทความบางอย่างเกี่ยวข้องกับประโยชน์ของการรักษาโรคด้วยยีนบำบัด คุณก็รู้สึกสนใจเรื่องนี้มาก แต่หลังจากนั้นไม่กี่สัปดาห์ครับคุณกลับเริ่มจำไม่ได้ว่าทำไมคุณถึงสนใจมันซึ่งผมคิดว่าจริงนะครับ และเมื่อผ่านไปอีกหลายสัปดาห์คุณก็แทบไม่ตื่นเต้นกับเรื่องนั้นแล้วเพราะว่าคุณลืมมันไปแล้วครับ แต่สิ่งที่น่าประหลาดใจ ในกรณีของโฆษณาชวนเชื่อเนี่ย ผลลัพธ์กลับเป็นตรงกันข้ามครับ เมื่อมันกระตุ้นความรู้สึก ในใจเราเนี่ยได้พลังในการจูงใจของมันก็มีแต่จะเพิ่มขึ้นเรื่อยๆตามกาลเวลาครับ แล้วทำไมถึงเป็นเช่นนี้ คุณรอฟเขาก็บอกในหนังสืออีกครับว่ามีนักจิตวิทยาคนหนึ่งครับชื่อว่าคาร์ลฮอฟแลนด์ครับ คาร์ลฮอฟแลนด์เนี่ยเป็นคนที่ ตั้งชื่อปรากฏการณ์ปริศนานี้ว่าเป็นปรากฏการณ์ Sleeper Effect ซึ่งเขาให้คำนิยามว่ามันเป็นปรากฏการณ์พลังจูงใจที่หลับไหล คำอธิบายที่ดีที่สุดเกี่ยวกับปรากฏการณ์นี้คือคนเราจะลืมเลือนแหล่งที่มาของข้อมูลเร็วกว่าตัวเนื้อหาครับ พูดง่ายๆก็คือคนเราจะลืมตัวข้อมูลไปเลย เช่น ในตัวอย่างที่ผมเพิ่งยกไปก็คือเรื่องทหารใช่ไหมครับ เช่นเรื่องกระทรวงโฆษณาชวนเชื่อเนี่ยได้ผลิตโฆษณาชวนเชื่อขึ้นมาให้ ทหารดูเพื่อที่จะรู้สึกฮึกเหิมมากขึ้น ทีนี้ทหารเขาก็ตอนดูเสร็จเขาก็จำเนื้อหาได้สักแป๊บหนึ่งแหละครับหลังดูเสร็จเนาะแต่หลังจากนั้นเนี่ย มาเรื่อยๆ 2-3 สัปดาห์ 4-5 สัปดาห์มาเรื่อยๆเนี่ย ทหารเขาก็เริ่ม ลืมเนื้อหาไปครับลืมเนื้อหาในหนังในโฆษณานั้นไปเลยแต่สิ่งที่ทหารจะจำได้แล้วมันจะตกผลึกอยู่ในใจของทหารเขาเนี่ย คือทหารเหล่านั้นที่ได้ดูโฆษณาเนี่ยจะจดจำความรู้สึกได้ว่า สงครามคือสิ่งจำเป็นและมีเกียรติ ดังนั้นพวกเราควรออกไปรบ นั้นคุณรอฟเขาก็เลยบอกไว้ในหนังสือว่า เนี่ยแหละครับมันเป็นตะกอนที่จะเหลืออยู่ในใจของคนเราเมื่อได้ดูโฆษณาชวนเชื่อหรือว่าอะไรก็ตามที่มันค่อนข้าง impactful ต่อใจเรา ทำให้ต่อให้เราลืมเนื้อหาไปแล้วเนี่ยแต่เราก็ยังจำอารมณ์ความรู้สึกตรงนั้นได้อยู่ ด้วยเหตุนี้นะครับยิ่งนานวัน ข้อมูลที่เราได้รับมาก็จะยิ่งดูน่าเชื่อถือมากขึ้นเรื่อยๆ แม้แหล่งที่มาจะไม่น่าเชื่อถือก็ตาม สรุปง่ายๆก็คือคนเราที่ได้ดูสักอย่างที่มันค่อนข้างที่จะมีผลต่อจิตใจของเราหรือมันค่อนข้างทัชเนี่ย จะลืมเนื้อหาไปแล้วครับเมื่อเวลามันผ่านมาเนี่ยแต่เราจะยังจำความรู้สึกนั้นได้อยู่ นั้นจึงไม่แปลกครับที่นักพูดหรือนักจูงใจคนที่พูดบนเวทีใหญ่ๆเนี่ย เวลาที่เราได้มีโอกาสฟังเขาเนี่ยต่อให้เราจะลืมเนื้อหาที่เขาพูดไปแล้วแต่ความรู้สึก Impact นั้นอ่ะมันยังอยู่ในใจเราแล้วเราก็ยังจำได้ว่าเขาเนี่ยเป็นคนพูด ต่อให้เราจะจำเนื้อหาได้ไม่มากก็ตามนะครับ ทีนี้พอได้ฟังตัวอย่างจบไปนะครับผมก็เลย อยากจะยกตัวอย่าง Sleeper Effect ที่เกิดขึ้นรอบๆตัวเราครับ คือหนึ่งใน Sleeper Effect ที่ชัดเจนที่สุดที่ผมมองเห็นนะครับแล้วก็แพร่หลายที่สุดเลยแล้วก็อยู่รอบตัวผมอยู่ตลอดเวลาไม่ว่าจะในทีวี YouTube โทรศัพท์มือถือ Facebook Instagram อะไรพวกเนี้ย ที่เด่นที่สุดคือโฆษณาครับเพราะหัวใจหลักของการโฆษณาเนี่ย คือ frequency หรือความถี่ครับ คือความถี่มันจะต้องมากพอครับ ถ้าเกิดช่วงนี้นะครับ ช่วงที่ผมอัดพอดแคสต์นี้อยู่ก็จะเป็นช่วงที่กำลัง หาเสียงผู้ว่ากทมใช่ไหมครับ นั้นเวลาผมออกไปนอกบ้านเนี่ย มองซ้ายมองขวาเนี่ยจะเห็นแต่ป้ายโฆษณาผู้ว่า แล้วมันเยอะเต็มไปหมดเลย ถ้าเกิดเราไม่ทราบถึง เรื่องนี้ เราก็อาจจะถ้าเราไม่ทราบถึงเรื่อง Sleeper Effect นะครับ เราก็อาจจะคิดว่า เอ๊ะทำไมเขาต้องแปะป้ายเยอะขนาดนั้น แต่พอผมได้ทราบถึงเรื่อง Sleeper Effect นั่นแหละแล้วเนี่ย ผมก็ได้มารู้ว่า อ๋อ เขาต้องการเรื่องความถี่ ซึ่งมันก็เป็นหลักการพื้นฐานของ Marketing นะครับ ความถี่จะต้องมากพอครับ เพื่อให้ผู้บริโภคเนี่ย เจอบ่อยๆ แล้วก็ได้ยินบ่อยๆ แม้ตอนแรกจะไม่สนใจใยดีนะครับ เพราะว่ารู้แหละว่ามันคือโฆษณา มันคือการโปรโมท แต่พอนานเข้าครับ ยิ่งถี่มาก ยิ่งดูมาก ยิ่งเราเห็นมากเนี่ย นักวิทยาศาสตร์บอกว่าเราครับจิตใจเราเนี่ยจะถูกโน้มน้าว ไปโดยที่เราไม่รู้ตัว ก็คือเราจะถูกโน้มน้าวไปโดยอัตโนมัติเลย โดยที่เราไม่ได้ตั้งใจจะถูกโน้มน้าวไปในทางนั้นนะครับ ยกตัวอย่างตัวอย่างหนึ่งก็ได้ เช่นสมมุติว่าเวลาเราอยากได้ของอะไรบางอย่าง ผมเนี่ยโอ้โหสมมุติผม search หนังสือ เดี๋ยวนี้ก็ซื้อหนังสือออนไลน์เนาะไม่ค่อยได้ออกไปที่ห้างหรือร้านหนังสือ ผมก็ search เข้าไปครับ Lazada สมมติหนังสือเล่มนี้อยากได้มาก ตอนแรกก็ไม่ได้อยากได้ขนาดนั้นหรอกครับ แต่ด้วยความที่มันอยู่ในมือถือเราอะนะ ผมก็จะเข้าไปดูมัน เข้าไปไถไปเรื่อยๆ เข้าไปดู เข้าไปดู ไปดูรีวิว ไปอ่านรีวิว ไปดูรีวิวใน YouTube สุดท้าย ก็ซื้อครับ <laughs> สุดท้ายก็คือทนความอยากนั้นไม่ไหว แล้วก็ต้องกดซื้อในที่สุด ซึ่งก็เนี่ยแหละครับ เป็น อาจจะไม่ใช่ตัวอย่างที่โดยตรงเกี่ยวกับ Sleeper Effect แต่ว่าผมคิดว่า มันสามารถอธิบายเรื่องความถี่ของโฆษณาได้ดี ซึ่ง เรื่องนี้จะยิ่งทรงพลังมากขึ้นครับ เมื่อผู้บริโภคเนี่ยบอกต่อกันเอง หรือว่าเป็น word of mouth ก็คือคนเราเนี่ยมักจะเชื่อใจ คำพูดที่มาจากปากคนอื่นมากกว่าตัวเจ้าของแบรนด์พูดเองครับ ก็ เหมือนเดิมครับ คล้ายๆหลักการโฆษณาชวนเชื่อ ก็คือตอนแรกที่เราฟังรีวิวจากคนอื่นเนี่ยเราก็อาจจะไม่ได้คิดอะไร แต่พอเราไปเรื่อยๆแล้วเราไปเรื่อยๆพอเวลาผ่านไปเรื่อยๆเนี่ยแล้วเรารู้สึกว่าโฆษณานั้นอ่ะมัน impactful ต่อเรา ต่อให้เราลืมเนื้อหาไปแล้วเนี่ยอารมณ์มันก็จะยังอยู่จนทำให้เราเชื่อจากปากคนที่รีวิวมาในที่สุดนะครับ ก็ หลังจากที่ได้ฟังตัวอย่างของ Sleeper Effect รอบตัวเราไปแล้วนะครับ ผมก็อยากจะ นำเสนอวิธีแก้ปัญหา การตกหลุมพราง Sleeper Effect ครับ อันนี้ผมไปหาข้อมูลมาจากในอินเทอร์เน็ตนะครับ ในหนังสือไม่ได้เขียนไว้ เขาบอกว่า วิธีแรกก็คือ ตัดปัญหาเฉพาะหน้าไปเลยครับ ให้ปฏิเสธไว้ก่อน คือคำว่าปฏิเสธไว้ก่อน ไม่ใช่ว่าสมมุติคนมา offer โอกาสที่ดีให้เราแล้วเราปฏิเสธทิ้งไม่ใช่นะครับ แต่หมายถึงว่าให้ปฏิเสธในใจเราครับ ว่าอย่าเพิ่งไปเชื่อ อย่าเพิ่งไปโอบกอดก็คือ embrace คำพูดโน้มน้าวใจของคนอื่น ที่มันดูเหมือนน่าเชื่อถือ อย่าเพิ่งไปตกลงปลงใจเขาครับ รับมาพิจารณาก่อน เพราะเนี่ยเป็นด่านแรกครับ ที่ จะเป็นด่านที่ทำให้เราไม่ถูกชักจูงทางความคิด หรือสิ่งที่ในภาษาอังกฤษเขาเรียกกันว่า thought manipulation พอเรา สามารถเป็นกลางได้แล้ว โอเคเรารับข้อมูลมา เรายังไม่ต้องเชื่อก็ได้นำมาพิจารณาก่อน จากนั้นครับให้เรานำข้อมูลนี้ไปค้นแหล่งที่มาครับ ไปทำ research ไปหาข้อมูลว่ามันน่าเชื่อถือขนาดไหน ยกตัวอย่าง ถ้าสมมุติว่าเป็นตัวเลข สักอย่าง ในเชิงธุรกิจแล้วกัน เราก็คงต้องไปหาใช่ไหมครับว่าไอ้ตัวเลขเนี้ยมันมาจากไหน มันมาจากคนที่แบบอยู่ดีๆก็เมคเลขนี้ขึ้นมา หรือมันมาจากสถาบันวิจัยโดยตรง หรือว่ามันมาจากบทความทั่วๆไปที่ไม่มีแหล่งอ้างอิง หรือมันมาจากexpert ในด้านนี้ ถูกไหมครับ สุดท้ายแล้ว พอเรารับข้อมูลมาเราก็ต้องไปหาแหล่งที่มาว่าน่าเชื่อถือมากแค่ไหน สุดท้ายก็คือพอเราหาแหล่งที่มาเสร็จปุ๊บเนี่ย ก็ขึ้นอยู่กับวิจารณญาณของเราแหละครับ อยู่กับ ดุลพินิจของเราแหละว่าเราจะตัดสินใจเชื่อหรือไม่เชื่อในเรื่องนี้ ซึ่ง เขาก็บอกว่า critical thinking นะครับ เป็นสิ่งสำคัญ เราต้องพยายามทำตัวให้เป็นกลาง แล้วก็พยายามคิดให้รอบคอบที่สุด ที่สำคัญคือเราต้องหัดคิดแบบ critical thinking ก็คือหัดคิดเชิงวิพากษ์วิจารณ์ ว่า จากข้อมูลที่เราได้รับมาเนี่ย ใครบ้างที่ได้รับผลประโยชน์ แล้วมีผลประโยชน์แอบแฝงหรือเปล่า หรือมีความหมายแอบแฝงหรือเปล่า คือว่าง่ายๆ คือต้องคิดให้ครบทุกมุมอะครับ และคิดให้รอบคอบที่สุด และเราก็ควรจะทิ้ง confirmation bias ไป ก็คือพยายามทำตัวเป็นกลางนะครับ อย่าเป็น confirmation bias มันคือการที่สมมุติเราเชื่อเรื่องเรื่องหนึ่ง เราก็จะปิดรับความเห็นต่างเลย ปิดรับไม่ยอมรับความเห็นต่าง แล้วเราก็จะหาแต่ข้อมูลที่แบบมีแต่คนเชื่อแบบเดียวกับเรา เช่นสมมุติว่าผมเชื่อว่าลาเนี่ยจะต้องเป็นสีน้ำตาลเท่านั้น แล้วสมมุติว่ามีอีกคนนึงมาบอกผมว่าเฮ้ยไม่ใช่นะ จริงๆลามสีเทาได้ แต่ผมไม่เชื่อครับ และถ้าผมมีหลักการ confirmation bias เนี่ย ผมก็จะปิดกั้นตัวเองเลย ไม่ยอมฟังไอ้คนที่มาเห็นต่างกับผม แล้วผมก็จะหาข้อมูลแต่คนที่บอกว่าลาเป็นสีน้ำตาล ลาเป็นสีน้ำตาล ลาเป็นสีน้ำตาล เพื่อ confirm bias ของผมขึ้นไปเรื่อยๆ จนทำให้ผมเชื่อในสิ่งที่ผิดไป สุดท้ายครับ หัดตั้งคำถามยากๆกับตัวเองครับ เขาบอกให้ raise a tough questions กับตัวเอง เพื่อพิสูจน์ในความเชื่อของตัวเอง คือบางทีเวลาเราเชื่อบางอย่างเนี่ย เราเชื่อไปโดยที่ไม่ได้ตั้งคำถามครับ เพราะฉะนั้นถ้าเกิดเราอยากป้องกันการตกลงไปในหลุมพรางของ Sleeper Effect เนี่ย ให้พยายามตั้งคำถามยากๆกับตัวเองไว้ครับ แล้วถ้าเราตอบคำถามนั้นได้ โอเค เราเชื่อเรื่องนี้ได้ แต่สมมุติถ้าเราตอบคำถามไม่ได้ เราก็คงต้องไปหาข้อมูลถูกไหมครับว่าทำไมเราถึงเชื่อเรื่องนี้ พูดง่ายๆก็คือ อย่าเพิ่งเชื่อเรื่องอะไรง่ายๆครับ ให้ไปหาให้ตั้งคำถามแล้วก็ไปหาข้อมูลมาก่อน แล้วก็สุดท้ายนี้นะครับ คุณรอฟโดเบลลี่ได้พูดไว้อย่างหนึ่งในหนังสือ ซึ่งผมรู้สึกว่ามันก็จริง มัน touch มาก คือคุณรอฟเขาบอกไว้ว่า จงทำตัวเหมือนพนักงานสอบสวนครับ โดยตั้งคำถามไว้ก่อนเลย ว่าใครได้ประโยชน์จากสิ่งนั้น แม้การกระทำเช่นนี้จะต้องใช้ความพยายามมากกว่าเดิม แต่มันจะช่วยความคิดของเราเนี่ยกระจ่างชัดมากขึ้นครับ คุณรอฟเขาบอกไว้ว่าเราต้องตั้งคำถามกับทุกอย่างที่ตัวเองเชื่อครับ นั้นถ้าเกิดเรารู้ทัน Sleeper Effect นะครับ นอกจากเราจะไม่ตกเป็นเหยื่อของใครแล้ว เรายังสามารถมีอิสรภาพในการใช้ชีวิตได้ด้วยนะครับ ก็คืออิสรภาพที่จะมีความคิดเป็นของตัวเอง และไม่ถูกชักจูงได้ง่ายๆ เพราะฉะนั้นผมขอสรุปไว้อย่างนี้แล้วกันว่า เวลาที่เราได้ยินเรื่องอะไรมาเนี่ย อย่าเพิ่งปักใจเชื่อโดยทันทีเลยครับ ให้เราปฏิเสธในใจไว้ก่อน แล้วนำความคิดนั้นน่ะมาพิจารณาหาแหล่งข้อมูล แล้วสุดท้ายแล้วเราค่อยมาใช้วิจารณญาณของเราเนี่ยในการตัดสินใจว่าเราจะเชื่อหรือไม่เชื่อครับสำหรับ episode นี้ผมก็หวังว่าจะเป็นประโยชน์สำหรับหลายๆคนนะครับ แล้วก็เดี๋ยวไว้เรามาเจอกันใหม่ใน episode หน้านะครับสำหรับวันนี้ขอลาไปก่อน สวัสดีครับ